ทางด้านของพระสงฆ์ค่ะได้ร่วมกับมูลนิธิกวางตุ้งมีการแจกข้าวกล่องให้กับชาวบ้านผู้มีรายได้น้อยเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่หน้ามูลนิธิกวางตุ้งจังหวัดเชียงใหม่พระครูสังฆรักษ์สรันกรเจ้าวาดวัดนางเหลียวอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิกวางตุ้งนะคะนำข้าวกล่องน้ำดื่มหน้ากากอนามัยและขนมสำหรับเด็กๆค่ะนำมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อยก็จะมีทั้งคนขับรถรับจ้างนะคะแล้วก็อาชีพอื่นๆมากกว่า สองร้อย ชุดเพื่อจะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลให้ประชาชนนั้นได้รับผลกระทบทั้งขาดรายได้ถูกเลิกจ้างจากสถานการณ์จากสถานประกอบการนะคะรวมถึงตอนนี้ก็ต้องบอกว่าร้านค้าบางที่ก็ถูกปิดชั่วคราวด้วยค่ะ
กลับตามที่เห็นในภาพนะครับก็จะเห็นว่ามีพี่น้องประชาชนคนขับรถรับจ้างก็จะพากันอุ้มลูกจูงหลานเข้ามายืนต่อแถวกันนะครับแถวยาวมาจนถึงสี่แยกประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อที่จะมารอรับแจกอาหารการกินอะไรต่างๆเนี่ยอย่างเป็นระบบระเบียบนะครับเพราะฉะนั้นก็บรรเทาไปได้หนึ่งมื้อนะสำหรับการแจกแบบนี้นะครับเขาจะมีการแจกอาหารทุกๆวันนะครับจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับมีเหลือก็เผื่อแผ่แล้วก็แบ่งปันให้สำหรับผู้ที่เดือดร้อนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ